ครับ
มาดูผลโพลบ้างฮะเริ่มต้นที่ผลโพลของนิด้าโพลก่อนเขาสำรวจเฉพาะที่เชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ สำรวจเชียงใหม่อืม
ที่เชียงใหม่ก็แน่นอนละนาทีนี้ชิงกันระหว่างแดงส้มนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าดูบุคคลที่เชียงใหม่จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีนาทีนี้นะฮะที่มาแรงก็ยังคงเป็นณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินะฮะหรือคุณเท้งจากพรรคประชาชนเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณยศนันท์หรือคุณเชเนี่ยความจริงพื้นที่เชียงใหม่โดยตรงนะคน
ครับ
ค่ะ
เชียงใหม่เนี่ยนะแต่ว่าได้เรตติ้งอยู่ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณหนูอนุทินชาญวีรกุลนี่ สิบห้าจุดหกห้ายังหาคนเหมาะสมไม่ได้นี่สิบสองจุดศูนย์เก้า
น้ำเงินแอบโผล่มาค่ะ อืม
ส่วนที่เหลือก็เป็นคุณอภิสิทธิ์ สี่เปอร์เซ็นต์ เศษเศษพลเอกรังสี สามจุดหกหก พลเอกรังสีนี่ก็ติดทุกโพลนะ
ครับ
อืมแล้วก็ตามมาด้วยคุณจุลพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์คุณสิริกัญญาคุณสุชัชวีนะฮะ
ครับ
ส่วนพรรคการเมืองเนี่ยถ้าแยกเป็นแบบแบ่งเขตเนี่ยนะฮะแบ่งเขตนี่พรรคประชาชนยังได้อยู่ สามสิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พรรคเพื่อไทยนี่ขึ้นมาที่ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด
ค่ะ
ภูมิใจไทยอยู่ สิบสามจุดห้าศูนย์ ยังไม่ตัดสินใจอยู่ ห้าจุดหนึ่งห้า ประชาธิปัตย์แค่ สี่จุดศูนย์สาม นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าดูบัญชีรายชื่อนี่พรรคประชาชนอยู่ สามสิบเจ็ดจุดสามเก้า เพื่อไทยอยู่ สามสิบจุดศูนย์แปด ภูมิใจไทยอยู่ สิบสี่จุดศูนย์เก้า ยังไม่ตัดสินใจ ห้าจุดสองห้า และประชาธิปัตย์แค่ สามจุดแปดห้า เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าชิงธงกันระหว่างประชาชนกับเพื่อไทยในพื้นที่นี้นะฮะคือเชียงใหม่
ค่ะ
นะส่วนเรื่องของสวนดุสิตโพลเขาก็ไปทำมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็เวลาเขาถามนี่คำถามจะแตกต่างกันนิดหน่อยเขาจะถามว่าพรรคการเมืองเนี่ยดูเรื่องอะไรบ้างนะฮะก็เขาก็จัดเรทมาเรื่องการเมืองความมั่นคงการศึกษาการเกษตรปากท้องการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะ
ดุสิตโพล ค่ะ
แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของเอ่อการเมืองและความมั่นคงแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะ แต่ถ้ามาดูเลือกพรรคการเมืองแบบบัญชีรายชื่อว่าจะเลือกปาร์ตี้ลิสต์พรรคไหนตอนนี้พรรคประชาชนแรงขึ้นไปที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพื่อไทยที่ สิบแปดจุดสามเจ็ด แล้วก็ภูมิใจไทยที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม นะฮะแต่ดูว่าอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้คุณเท้งอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามสี่ คุณเชนยศนันท์อยู่ สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็คุณอนุทินอยู่ สิบหกจุดหนึ่งสาม ส่วนคุณอภิสิทธิ์อยู่ที่ สิบจุดสามหก อันนี้เป็นของสวนดุสิตโพลนะฮะ
ครับ
เพราะถ้าดูตามนี้เนี่ยถ้าถ้ามองในแง่โซเชียลมีเดียเวลาวัดโพลเวลาทำโพลออกมานี่ก็พรรคประชาชนสีส้มก็ยังมาแรงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมครับผม
เป็นโพลที่น่าสนใจนะคะ ที่ให้ ให้ได้ติดตามกันทุกสัปดาห์นะคะคราวนี้ก็สำรวจที่เชียงใหม่มี
ฮะ
เอ็ม วี ด้วยเหรอคะ
ครับนะฮะเอ่อมันมีความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินชาญ
ฮะ
ค่ะ
วีรกูลนะครับ เมื่อวานลงพื้นที่นะฮะหลายพื้นที่เลยนะฮะถึงช่วงค่ำๆนี้ไปเอ่ออนุสรณ์ดอนเจดีย์ด้วยนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ